แต่มาทุกเรื่องของการเรื่องของเงินที่ต้องปรับพื้นที่อีกก็ยิ่งทุกข์มาสำหรับคนที่ไม่มี นะครับเราจะเชื่อมต่อกันยังไงครับนั่นคือการเชื่อมต่อข้อมูล นะครับ แพทย์ก็อยากจะคุยครับว่าเอ้ย มาแบบนี้ยาเมื่อไหร่จะนัด follow up บางทีไม่มีนะครับ อยู่โรงพยาบาลศูนย์ส่งไปถ้าไม่มี follow up ไม่มีแผนการรักษาเป็นยังไงครับ ผมก็ยังงงๆว่าเอาจะให้ผมส่งกลับมายังไงจะถามใครอ่ะ นึกออกไหมครับผมอยู่ข้างล่างเนี่ยผมก็ต้องมองว่าเอา ยาก็ไม่ชัดในโรคนี้มันต้อง follow up หมอเขานัด follow up เท่าไหร่ ถามยายยายก็ไม่รู้เรื่องเพราะตาเพราะคนที่ไป อะไรฮะคนที่ไปฟังหมอพูดก็ลูกสาวแต่ไปกรุงเทพแล้ว มีไหมครับ มี นี่คือข้อเท็จจริง เราต้อง ต้องพัฒนาบนข้อเท็จจริงมันถึงเกิดได้เราไม่ดีนะครับนี่คือข้อเท็จจริง เราจะเชื่อมต่อสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร มันต้องเกิดระบบ referral system มันต้องเกิดการเชื่อมโยงข้อมูลมันต้องเกิดศูนย์ที่ต้องดูแลทั้งหมด ต้องจัดการสิ่งเหล่านี้ให้ นะครับ ถ้าผมอยู่ในเครือข่ายสมมติว่าผมอยู่สักโหนดหนึ่งเนาะผมอยู่ คอนสารก็แล้วกัน คอนสารขึ้นกับภูเขียวผมมาชัยภูมิไม่ได้ถูกไหมครับอย่างน้อยก็มีหมอเมดที่จะคอยปรึกษาผมกรณีที่เขามีอาจจะมีภาวะที่แทรกซ้อนหรือไม่เป็นไปตามแผนการรักษามีทีมที่คอยดูก็ต้องมีระบบอะไรครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับบางทีถ้าแพทย์คุยก็จะรู้ว่าต้องวางแผนอะไรต้องทำอะไรนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมก็ยังบอกว่า ด้วยวิธีคิดเหล่านี้นะครับว่าเราจะเชื่อมโยงการดูแลผู้ป่วยยังไงระหว่างทีมสหวิชาชีพในทุกระดับจนถึงระดับของหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นยังครับทุกคนเห็นนะครับ ที่บอกว่านี่คือการเดินไปแต่ละก้าวที่จะฝักที่จะผลักดันให้เกิดที่ผมบอกนะครับผมพยายามทำตรงนี้เป็นสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วทำให้เกิดเขียนอยู่ในธรรมนูญสุขภาพว่าต้องพัฒนา primary care นะ ผมเห็นนโยบายบางนโยบายเอามาจากธรรมนูญสุขภาพ ทำเรื่องของระบบการส่งต่อในทุกระดับที่เหมาะสม wording มันจะประมาณนี้นะครับหมายความว่าถ้าต้องส่งไปส่งกลับพูดง่ายๆ โอเคครับ เรากำลังจะมาสู่ความเป็นจริง แรกๆมาท่านก็ home visit ผมบอกว่าไม่ใช่ มันเป็น individual individual คืออะไรครับมอบ ในความเห็นส่วนตัว ให้พยาบาลนี้ตามคนไข้พยาบาลวอร์ดตามคนไข้ในข้อเท็จจริงทำได้ไหมครับทำได้อยู่แต่เมื่อภาระงานเยอะเข้าไปไม่ได้หรอก ก็ทำยังไงนะครับ คนที่ชอบเยี่ยมบ้านได้ไอ้คนไม่ชอบล่ะทำได้ไม่กี่คนหรอกครับถูกไหมครับทำได้ หมู่บ้านเดียวก็เก่งแล้วตำบลเดียวก็เก่งแล้วแต่เรากำลังจะดูแลคน สามหมื่นห้าพัน คนอยู่ในหนองบัวระเว เราต้องเซตระบบที่ต้องดูแลให้ครอบคลุมที่สุดที่สามารถทำได้ นั่นคือโจทย์ของผมเลยนะครับผมจะไม่ใช่ว่าไอ้คนนี้ถูกเยี่ยมบ้านแค่สิบคนเพราะคนในมือผมที่ติดบ้านติดติดเตียงอยู่ขนาดนี้ประมาณเกือบร้อยคนนะ ผมต้องเซตระบบให้ได้นึกภาพไหมครับติดเตียงอยู่ประมาณร้อยเกือบร้อยคนนะทั้งอำเภอ ถ้าใช้คนสองคนเป็นไงตะเวน หมู่บ้านไกลที่สุดเนี่ยห่างจาก หมู่บ้านไกลที่สุดห่างจากผมเท่าไหร่นะฮะ ประมาณห้าสิบกิโล ทำได้ไหมครับถ้าเกิดติดเตียงอยู่นู่นห้าสิบกิโล เป็นไงเอ่ย ไปครั้งเดียวนะ พอ ก็ส่งมาแล้วบอกว่าไปเยี่ยมแล้วจริงๆมันควรจะเยี่ยมทุกสามวันสองวันหนึ่งวันได้ซ้ำไปเนาะไปทำแผลให้เบสซอไปทำนู่นทำนี่ให้เนาะ นี่คือปัญหาที่ที่เราบอกว่าเราพยายามที่จะทำให้อะไรครับไม่ใช่อิมิดัว ไม่ใช่เรื่องของทำเฉพาะกิจแต่เป็นทำให้มันยั่งยืน โจทย์นะครับเราก็จะใช้บ้านเป็นเตียงได้อย่างไร หลายท่านในที่นี้ คุ้นเคยกับวอร์ดและคุ้นเคยกับการเยี่ยม ในวอร์ดของสรพ ที่ผมเรียนเบื้องต้นว่า ผม ทำงานกับสรพมาส่วนหนึ่งและได้แนวคิดตรงนี้ ซี สาม เธอหลายท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับสำหรับคนอยู่ในโรงพยาบาลคุ้นเคยไหมครับ คุ้นเคยเนาะ การดูแล ที่บ้านมันก็ใช้หลัก ซี สาม เธอไหมครับ ใช้หลักการเดียวกันแต่การแคร์กระบวนการดูแลต่างกันไหมครับ ต่างกันใน บริบทเพราะมันไม่อยู่ในโรงพยาบาล ควรจะมีแนวทางไหมครับควรจะมี guideline ไหมครับในการดูแลแต่ละโรคถ้างั้นแต่ละคนก็รักษาแบบสเปะสปะถูกไหมครับมันถึงจะนำไปสู่การพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องในเรื่องของอะไรครับการดูแลฟื้นฟูยังไงดูแลยังไงประเมินยังไงถูกไหมครับถ้าโรคนี้มาจะให้การรักษาดูแลยังไง consult เมื่อไหร่อันนี้คืออะไรครับเป็นกระบวนการ care นะครับ เดี๋ยวจะผมมีความเริ่มแปลนะครับแนวคิดตัวนี้นะครับในวอร์ดมีอะไรครับ admit ถูกไหมครับอะไรอีก care discharge มีไหมครับในวอร์ด นะครับด้วยปัญหาทุกโรคเข้าสู่ระบบนี้ไม่ว่าจะเป็น โรคเด็กโรคผู้ใหญ่โรคคนแก่อะไรโรคอะไรต่างๆมันก็มีเข้ากระบวนการหลักๆนี้หมดไหมครับหมดแต่ guideline แต่ละโรคมันก็จะมีความแตกต่างกันตามสภาวะของปัญหาการวินิจฉัยโรคของคนไข้แต่ละราย โอเคนะครับอันนี้ผมกำลัง เข้าจุดตรงนี้ให้ท่านมองไปดีไซน์ต่อเนาะ นะครับ Communication การสื่อสาร ท่านนึกภาพไหมครับ ในวอร์ด มี nurse aide มีญาติมาบอก มีการพูดคุยกันสื่อสารทั้งระหว่างเรากับคนไข้ คนไข้ตกเตียง คนไข้น้ำเกลือหมด คนไข้เป็นไข้สูงปวดศีรษะใครบอกครับ ญาติมาบอกใคร บอกพยาบาลบ้าง บอก nurse aide บ้าง บอกที่ in charge บ้าง ถูกไหมครับ บอกทุกคนที่นั้น ถูกไหมครับ เราก็ตั้งโจทย์ว่า ถ้าเขาอยู่ในบ้านล่ะ เขาจะบอกใคร บอกใครครับ เขาอยู่บ้านห่างจากโรงพยาบาล บอกญาติแล้วญาติจะบอกใคร จะถามใครครับ นี้ผมกำลังให้ท่านคิดตาม ถูกไหมครับ นี่คือการดีไซน์ระบบ นั่นคือการอะไรครับ ต้องมีช่องทาง ผมบอกนี่คือต้องหาช่องทางที่เขาสื่อสารระหว่างเราเขาบอกหมออนามัยเสร็จ หมอไม่ตอบไม่ได้บอกใครครับ บอกพยาบาลเสร็จ พยาบาลบอกว่าให้ยาแก้ปวดให้ไปแล้ว สองเม็ดไม่หาย พยาบาลถามใครต่อครับ แพทย์ แล้วดูแลในชุมชนต่างกันตรงไหนล่ะครับ ต่างไหมเอ่ย ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ในระบบการแคร์ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ แต่การจัดการต่างกันแน่นอน เพราะอะไรครับ วอร์ด หมออยู่ในโรงพยาบาล ถูกไหมครับ แต่ ผู้ป่วยอยู่ที่บ้าน หมออยู่ในโรงพยาบาล แต่ผู้ป่วยอยู่ที่บ้านต่างไหมเอ่ย ต่าง เราต้องเซตระบบ Continuous Care เหมือนไหมครับ เหมือนกับในในบอร์ดไหมฮะ ต้องมีการวางแผนถูกไหมครับ แล้วก็ต้องเขียนแผนการรักษาเมื่อไหร่ไปเยี่ยม เมื่อไหร่ไปดูแผล เมื่อไหร่ discharge ทีมกว้างขึ้น กว้างขึ้นทั้งแหละฮะ ไม่ใช่เฉพาะในโรงพยาบาลแล้ว เจ้าที่รพสใช้ทีมเราไหมครับ ใช่ไหมเอ่ย อาสาสมัคร caregiver ผู้ดูแลใช้ทีมเราไหมครับ ใช่ อปทใช่ไหมครับ พวกนี้เหมือนถ้าผมมองอปทเหมือนสังคมสงเคราะห์นะ นะครับเขามีปัญหาเรื่องบ้านไม่พังบอกอปทช่วย สังคมสงเคราะห์ก็ให้ค่ารถอปทให้ค่ารถพารถมารับมาส่งใช่ไหมฮะนี่คิดคล้ายๆกัน นี่จากจินตนาการที่ผมบอกนะฮะเราแปลงจากนี้ ทำไมผมแปลงจากนี้เพราะว่าผมคุยกับเจ้าที่ว่าผมอยากได้แบบนี้ผมสื่อไม่ได้ผมต้องหาวิธีการสื่อสื่อด้วยการใช้สีสามเธอเพราะเจ้าที่เขาจะคุ้นเคยถูกไหมครับ คุ้นเคยแบบนี้มากกว่าเนาะจะสื่อว่ามันต้องมีแบบนั้นแบบนี้ไหมผมก็ใช้หลักนี้แหละครับใช่ไหมฮะ จินตนาการเรามีว่ามันควรจะเป็นแบบนี้แต่เราต้องไปเรียนรู้ผมกำลังเรียกว่าเรียนรู้วิชาการ knowledge ว่าเราจะสื่อเขายังไง human การพัฒนาคนพัฒนาทุกคนที่เกี่ยวข้องถูกไหมครับตั้งแต่ตัวคนไข้ญาติผู้ดูแลเมื่อกี้เขามีหลักสูตรผู้พัฒนาผู้ดูแลด้วยใช่ไหมครับเราไม่ใช่เพราะตรงนี้ถามว่าแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลต้องพัฒนาไหม บางทีไม่เห็นคนไข้นะท่านต้องพัฒนาในการอะไรครับสื่อสารพูดคุยกับ ทีมอนามัยไหมครับ ก็ต้องสอนทีม อะไรนะทีม เอฟ ซี ที ของตำบลไหมครับในการจะรายงานเคส ใช่ไหมฮะ ที่เสียงโทรศัพท์ใครก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ เราต้องสอนไหมครับผมถึงบอกว่า